สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพิ่งเสร็จไปเลยนะคะสำหรับเคสแก้จมูกเคสนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ของน้องนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเห็นมีความเป็นขอบนะคือมีแผลของเก่าลูกค้าเคยประสบอุบัติเหตุมาเนาะใช่ไหมแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะมีเป็น scar เป็นรอยแผลเป็นนะคะแล้วก็ปลายดู drop นะคะปลายดูไม่เชิดนะคะดูด้านข้างนะเราจะเห็นความขรุขระของบริเวณของแผลเป็นตรงนี้ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีการดึงรั้งตรงบริเวณนี้จะสูงขึ้นได้เพียงเล็กน้อยอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าแผลตอนนี้ค่อนข้างบางเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของปลายจมูกนะคะรู้สึกว่าปลายงุ้มตกอยากให้ดูพุ่งมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะเห็นว่ามีสกาบริเวณนี้นะคะแล้วก็ตรงบริเวณปลายดูงุ้มดูตกนะคะเคสนี้นะคะถือว่าเป็นเคสที่เนื้อค่อนข้างน้อยเลยนะคะใครที่มีเคสน้อยก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่งสองสาม นี่นะเช็คนิดนึงประมาณไม่ต้องประมาณนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าปลายดูยกขึ้นนะคะตรงบริเวณสกาตรงบริเวณนี้จะขึ้นได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นเยอะก็อาจจะทำให้ทะลุได้เนาะเพราะว่ามันเคยเป็นมีผังผืดเก่ามีแผลเป็นเก่านะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างนะ เราก็จะเห็นว่าดูพุ่งดูเชิดมากขึ้นเลยนะคะค่อนข้างสวยหวานนะคะเมื่อเทียบกับอันเดิมที่ดูงุ้มลงนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันดูพุ่งอย่างชัดเจน เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ นี่เลยเราก็จะเห็นว่าปลายดูพุ่งดูเชิดขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับอันเก่าที่มีความปลายงุ้มนะคะแล้วก็บริเวณสันขึ้นด้วยนะคะบริเวณสันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะก็สุดของเนื้อแล้วตอนแรกน้องบอกว่าอยากได้สันเยอะมากๆนะคะแต่ว่าตรงบริเวณนี้มันจะมีแบบมีรอยแผลเป็นอยู่ก็จะขึ้นได้ประมาณนึงแต่ก็เห็นมีความเป็น curve นะสวยงามเลย เป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบเนาะ
ชอบ
ดีใจที่ชอบนะคะแล้วเป็นไงผ่านน่ากลัวไหมคะ
ไม่ค่ะตอนแรกแอบกลัวแต่ว่าพอได้ทำก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
นะคะสบายสบายเนาะ
ใช่ค่ะ
แป๊บๆเสร็จแล้วนะคะ
มันเผลอหลับไปช่วงนึง
อ๋อหลับด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าผ่ามือนิ่มนะลูกค้าหลับเลย <laughs> นะคะก็ดีใจที่ชอบนะคะทรงสวยเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากแก้จมูกนะคะมีปัญหานะคะอย่างของลูกค้าก็เคยประสบอุบัติเหตุมาเนาะก็สามารถแก้ไขได้ยังไงเอา ถ่ายรูปมาให้ดูก่อนนะคะว่ามีปัญหาตรงบริเวณไหนอยากจะแก้ไขยังไงนะคะก็จะสามารถแนะนำคร่าวๆได้นะคะยังไงก็สามารถทักเข้ามานะคะที่ SOPERF CLINIC นะคะกับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย